ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment ปตท โกแก่ ยามาฮ่า เสนอ
จูงมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมกันเคียงกันมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
เอ้า
ไปไหนเนี่ย
โอ้
ใช่
ก็รีบอะสิคะยังไม่ทันได้มองเลย
แล้วจะรีบไปไหน
ก็รีบไปเที่ยวกับพี่พึ่งกับพี่น้อยไง
โอ้
ก็นั่งแต่งงานกันอยู่
มองไม่เห็นนะพอดีใส่แว่น
นัดตั้งแต่เช้าเพิ่งมาเนี่ยแหละนะ โอ้แทนที่จะมาแบบสบายๆน้อยเนาะโอ้นี่ตะลีตะลือ นั่งมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะ
โหยแน่นอนสิเพราะว่าแบบว่ารวดเร็วและทันใจมากมายเลยอ่ะเห็นไหมจอดถึงที่ แต่มองไม่เห็น
สวัสดีค่ะ
พร้อมกันหรือยังฮะ
พร้อมแล้วค่ะ
ยังไม่พร้อมค่ะ
ไม่พร้อมอ่ะ
ก็ไม่รู้สิคะว่ามาที่นี่ทำอะไร รู้แต่ว่าทีมงานได้โทรบอกเกดว่าเตรียมเสื้อผ้าพร้อมเละอะ
โอ้นี่พร้อมเละเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบกันดงกันแดดพร้อม
โอเค
เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยเลนปลูกป่าชายเลนกัน
ใช่แล้ว เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะ พี่ก็จะพาเราไปทำกิจกรรมที่ป่าชายเลน โอ้โห นี่จะไหวหรือเปล่าเนี่ยดูปากเปิดสีหน้าสีตาเสื้อผ้าเขา
ก็นี่ไงคะพร้อมเละแบบสวยๆงาม
พร้อมแล้ว
งั้นเชิญเลยฮะ
มาเลย
นานๆทีจะได้มาเที่ยวพร้อมกัน 3 คน ทริปนี้ขอจัดเต็มพาน้องๆ ไปทำกิจกรรมสนุกๆ กันที่หมู่บ้านคลองโคนค่ะ แหมก็อย่างที่บอกนะคะว่าจัดเต็มจริงๆ งานนี้ก็เลยต้องไปหากิจกรรมทำกันในทะเลเลยล่ะค่ะ
อันนี้เป็นฝูงหนึ่งที่อยู่แค่หรือว่า
อ๋อมันมีทั่วหมดเลยประมาณพันกว่าตัวฮะอยู่ตาม
พันกว่าตัวเลยเหรอะคะ
แล้วจะก็มีชาวบ้านมาเลี้ยงป่ะคะหรือว่า
ไม่ปกติเขาก็หากินของเขาปกติฮะพวกนี้กินได้ทั้งผักพืชอะไรพวกนี้แล้วก็พวกสัตว์
ปีหนึ่งนี่เขาขยายประชากรเขาเยอะ
โดยธรรมชาติอยู่แล้วฮะเป็นลิงท้องถิ่นเลย
ค่ะ
หมู่บ้านคลองโคนแห่งนี้นะคะเป็นชุมชนชายฝั่งทะเลที่มีความแข็งแกร่งในด้านการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและเป็นที่รู้จักกันมานานแล้วล่ะค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของป่าชายเลนค่ะเป็นเวลากว่า 20 ปีที่ชาวบ้านชุมชนคลองโคนร่วมมือกันฟื้นฟูป่าชายเลนกันอย่างจริงจังทำให้จากเดิมมีพื้นที่เพียง 500 ไร่ปัจจุบันนี้นะคะมีพื้นที่มากกว่า 5,000 ไร่เลยทีเดียวค่ะจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่บริเวณนี้จะมีความสมบูรณ์ของระบบนิเวศและทรัพยากรทางทะเลค่ะ
อันนี้ต้นอะไรอะคะ
ต้นแสมครับแสมเหรอ
แสม
ค่ะนี่ได้แล้วค่ะ
หนูเอา
แล้วเราก็เอาดิน ให้มันอยู่ แล้วเราก็เอาหลักมาอยู่ใกล้ๆมัน เชื่อค่ะขอบคุณค่ะ
ปลูกป่าชายเลนจนเนื้อตัวเลอะเทอะกันได้ที่แล้วคุณเชษก็เลยพาเราทั้ง3คนไปเล่นสกีกันต่อค่ะ น้ำแบบนี้อย่าคิดว่าจะลึกนะคะเพราะว่าเราสามารถลงไปยืนกันได้สบายเลยล่ะค่ะ วิธีเล่นก็จะต้องขึ้นไปยืนบนแผ่นไม้กระดานให้เรือลากแบบนี้สนุกหรือเปล่าดูจากสีหน้าของเกดก็แล้วกันค่ะบอกได้เลยว่าสนุกมาก
เป็นยังไงล่ะสาวๆบรรยากาศดีใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบชิลมากเลยพี่พึ่งคืนนี้จะนอนข้างนอกนะ
ได้เลยค่ะและนี่เราขึ้นมาตรงนี้ทำไมอะคะ
เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันฮะผมเตรียมอาหารไว้ให้ละวันนี้เราไปปลูกป่ากันมาแล้วนะเล่นสกีแล้วแล้วเดี๋ยวทานอาหารที่นี่เสร็จเราช่วงเย็นๆก็จะพาไปดูจับปลาทู ปลาทูแม่กลองจะปลาทูดังนะ
ใช่แล้วหน้างอคอหักทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ใส่เข่งนะ
อ๋อหักคอ
เอาเป็นว่าตอนนี้เรากินข้าวกันก่อนแต่ว่าเกดน่ะคนเดียว
ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเกดค่อยตามนะพวกพี่จะนำร่องไปก่อน
โอ้โห อลังการ
อาหารนี่เยอะมากเลยนะคะ จับได้แถวๆนี้หรือเปล่าคะ
ครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็หาได้ในท้องทะเลตรงนี้ครับ
นี่
ค่ะ ให้ แนะนำก่อนค่ะวันนี้เมนู
นี่ก็เป็นของดังของแม่กลองก็คือปลาทู ต้มส้มนะฮะ
ค่ะ
หอยแมงภู่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผักชะคราม
ผักชะคราม
ผักชะครามยำ เหมือนยำถั่วพูอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะผักชะครามนี้มันขึ้นที่บริเวณไหนคะ
บริเวณป่าชายเลนนะเป็นพืชอยู่ตามป่าชายเลนนะครับ
อันนี้ค่ะแน่ๆเลย
หอยหลอด
หอยหลอด
ผัดฉาปะคะ
ครับ
ปลาหมึก
ก็เป็นฝีมือชาวบ้านแถวนี้ทำนะครับ
ค่ะ
พี่น้ำผึ้ง ทำอะไรอยู่อะคะ
ฮะไม่เพิ่งเหรอ นี่ ของที่มีประโยชน์โปรตีนก็ดีนี่
กำลังคิดจะทำอยู่พอดีเลย เพื่อสุขภาพ
พี่พึ่งทำก็ดีแล้วงั้นไม่ต้องเสียเวลาชิมเลยเฮ้ยแต่ว่าเกดอะเตรียมไอ้นี่มาถ้าพี่มาดิ
ก็ช้อนใหญ่อะ
น่ากลัวมากเลยอะ
ก็ดูปากสิคะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ Let's pretend
ตอนนี้พวกเราลงเรือกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะไป
หม้อปลาทู
อ่า
ส่วนมากจะได้เป็นปลาเล็กปลาน้อย อ๋อ
กุ้งอะไรคะ
กุ้งแชบ๊วยนี่ปลาอะไรเอ่ยปลาจระเม็ด
ปลาใบปออ๋อ นี่คือวิธีการจับปลาทูของที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ สมมุติเราไปใช้วิธีการแบบเหมือนเราดุนเรือแบบนั้นเราจะได้ปลาทูไหมคะ
คนละประเภท
คนละประเภท
ฤดูกาลไหนที่แบบว่าปลาจะเยอะ
ช่วงหน้าหนาวน้ำกลางคืนเนี่ย ปลาจะเยอะ
นี่ก็ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเข้าแล้ว เพราะว่าปลาเนี่ยมันจะสวนลมเข้ามา เวลาลมในลงจะสวนจากลึกเข้ามาตื้น
โอ้
โอ้
นี่พอวันนี้เราไปดูวิธีการที่เขาจับปลาทูอย่างเงี้ยรู้ซึ้งเลยอ่ะต่อไปเนี้ยเราจะไม่กินทิ้งกินขว้างอีกแล้ว
ยเป็นไง ใช
ยากลำบาก่เนาะ
พี่ซึ้งมากเลยเห็นไหมโอ้พี่จะบอกว่า
ได้เห็นเอานิ้วจิ้มตา
แต่ว่าวันนี้เราไปพักผ่อนดีกว่าเนาะ
ใช่แล้ว
พรุ่งนี้เราต้องมีกิจกรรมอีกเอ๊ะแต่คิดไม่ออกว่าจะไปกิจกรรมที่ไหนดีเนาะ
นั่นสิ
นี่เราอะให้มาช้า
โอ้จริงด้วยเก็บไปคิดกันละกันดีไหม
โห นี่สองคนนี้แบบว่าเข้าขากันได้ดีเนอะทิ้งน้องปล่อยน้องคนเดียวเลยอะดูดิคุยกันอยู่สองคน
ไม่ใช่เป็นปีเป็นคุยนะเป็นปีเป็นกลอง
ยังไงเนี่ย โอ้ยได้ เอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้ไปนอนก่อนดีกว่าเก็บไปคิดมาแล้วไปสระผมด้วยอย่าลืมแล้ววันนี้เจ็ตสกีตกน้ำตกท่า
ใช่ค่ะ สุนัขหัวเน่าไปแล้ว เป็นยังไงบ้างเกดตกลงคิดออกแล้วหรือยังว่าจะพาพวกพี่ไปเที่ยวที่ไหน
ไอเรื่องเที่ยวเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกค่ะพี่ เพราะว่ามันไม่ไกลแต่ว่าไอเรื่องไปนี่สิ
ทำไมหรอ
ซ้อนสามไม่ได้สิคะเดี๋ยวตำรวจจับ
ขี่คอไงขึ้นไปสูง
โอ้
ใช
ไม่เอาเดี๋ยวคอหัก
่
ๆโอ้โห นี่ในเมื่อบอกว่ามันไม่ไกลใช่ไหมถ้างั้นก็เดี๋ยวมารับทีละคนเดี๋ยวพี่ไปก่อน
ไปเลยขึ้นเลย
จะเอาอย่างนั้นเหรอ
อ้าวไม่เห็นเป็นไรเลยอ๋อ
โห
ทำไมอ่ะ
ตัวดำหมดสิพี่
โอ้ยเดี๋ยวนี้ whitening ขายเยอะแยะไปคิดอะไรมากมาย่ป้า
ใช ไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พึ่งซื้อให้นะ
โอ้ไม่ต้องซื้อหรอกพี่อะใกล้จะออกแล้วผลิตเอง
เฮ้ยจริงเหรอ
ผลิตเอง
โหลนึงนะเตรียมไว้เลยจ้
ไป
ไปแล้วเดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับ
า
รีบไปรีบมา
ชวังชนกะทิ
บ๊ายบาย
มากันแล้ว
อ๋อถึงแล้วเหรอเนี่ยฮะโอ
ถึงสักที
้ยนี่น้องเราเนี่ยนะขับนิ่มมากนี่ไม่แพ้น้อยขับเลยจ
เป็นไงคะ โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนถามก่อนเกดพาเราสองคนเนี่ยมาที่นี่เนี่ยคือจะมาไหว้พระอย่างเดียวหรือว่าที่นี่มีอย่างอื่นด้วยอ่ะ
ริง
อ๋อไม่ได้มาไหว้พระอย่างเดียวแน่นอนค่ะพี่น้อยเพราะว่าที่นี่นะมีพิพิธภัณฑ์บ้านเขายี่สารด้วย
มีพิพิธภัณฑ์ด้วยเหรอ
ใช่แล้วแหมทำการบ้านมาอย่างดีแบบเตรียมคิดเตรียมแบบโอ้โหเยอะ
โอ้โห มีสาระมีสาระ
ใช้ได้ใช้ได้
ทุกทีก็สาระเหมือนกันแต่ไร้สาระ
โหยอมรับด้วยนี่นัดพี่เจ้าหน้าที่ไว้แล้วด้วยเป็นไงล่
ไป มา
แล้วนัดเขาไว้ตรงไหนพาไปเลย
ะ เนี่ยขึ้นบันไดไปเลยค่ะ
ป่าน้อย
มาแล้ว
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยก่อตั้งมานานยังคะ
ตั้งแต่ประมาณปี 2540 ค่ะ แต่ว่าเปิดเป็นทางการเมื่อปี 2545 โดยสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านเสด็จ
อ๋อท่านเสด็จมาที่นี่เลยใช่ไหมคะที่เราเห็นมีป้ายอยู่ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์บ้านเขายี่สารเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นที่สร้างขึ้นด้วยความร่วมมือของชาวบ้านในชุมชนจัดเป็นพิพิธภัณฑ์แบบเปิดค่ะมีทั้งนิทรรศการแบบถาวรภายในอาคารอย่างที่เรากำลังชมอยู่นี้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์ภายนอกอาคารอันได้แก่โบราณสถานวัดเขายี่สารและวิถีชีวิตของชุมชนอีกด้วยค่ะ โดยจัดสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวของหมู่บ้านที่มีความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียวค่ะ
เดินมาที่ตรงนี้จะไปดู
ตุ่มโพล่ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
วัดเขายี่สารเป็นวัดเก่าแก่ที่สันนิษฐานกันว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายค่ะ โบราณสถานที่ที่น่าสนใจนั้นมีอยู่หลายจุดได้แก่พระวิหารที่ตั้งอยู่บนยอดเขามีลักษณะเป็นรูปเรือและยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธบาทสี่รอย รวมทั้งพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อปากแดงซึ่งเป็นองค์ประธานของวัดค่ะ ถัดลงมาจากยอดเขามีพระอุโบสถบูรณะใหม่ประดิษฐ์ลวดลายปูนปั้นด้วยฝีมือช่างเมืองเพชร และด้านล่างนั้นมีถ้ำที่ประดิษฐานพระพุทธไสยญาติซึ่งมีความแปลกตรงที่นิ้วพระบาทมีเพียง9นิ้วเท่านั้นค่ะ
ตอนนี้จะพาไปดู โรงเผาถ่านไม้กงกลางนะคะเพราะว่าเรื่องการเผาถ่านไม้กงกลางเนี่ยเป็นอาชีพหลักของยี่สานของที่นี่
ค่ะอันนี้เป็นที่เดียวในยี่สานเลยป่ะคะหรือเป็นแห่งแรก
เป็นแห่งแรกของยี่สาน
อ๋อแห่งแรกของยี่สานการที่เอาไม้กงกลางเนี่ยนะคะมาทำมาเป็นถ่านเนี่ยนะคะ มันไม่ได้ถือว่าเป็นการทำลาย ทรัพยากรธรรมชาติในทางหนึ่งเหรอคะ
ของยี่สานเนี่ยไม่ทำลายป่าแน่นอน
เพราะ
เนื่องจากว่าเราปลูกในที่ของเราที่มีโฉนดค่ะที่ส่วนตัว เราก็ไปตัดจากที่ของเราแล้วเราก็ปลูกลงไปใหม่
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มาก ๆ เลยนะคะ ที่พาเกดพี่น้ำพึ่งแล้วก็พี่น้อยมาเที่ยวแล้วก็ยังให้ความรู้อีกมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
โอ้ย
สงสัยอะค่ะ พี่พึ่ง เอ๊ะพี่พึ่งจะกลับยังไงดีนะ หรือว่าอยากจะกลับกับเกดนั่งมอเตอร์ไซค์เกดทำได้นะ ไปรับแล้วก็ไปส่งอีกสักรอบหนึ่งไม่เป็นอะไรหรอก
เหรอ
เอามา
เราไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมน้อย เพราะว่าเรานั่งรถตู้มาแล้วก็กลับรถตู้ ใช่เปล่า เรามาแข่งกันดีกว่าอ๋อเขาขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมไม่ทันแล้วหรอก เพราะว่าเรานั่งรถตู้
กับบ้านโป่งนะใกล้กว่าอีก
อย่าได้แคร์
นึกออก เขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะ ไปใช้เนี่ยแต้มให้เยอะๆ คะแนนมันจะได้ขึ้น
สะสมแต้ม
ใช่
ดีเลยถ้างั้นเดี๋ยวซื้อของฝากของที่นี่นี่ขึ้นชื่อมากแวะสักแผงหนึ่งซื้อปลาทู
มัตเตอร์ค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ถามว่า หมู่บ้านคลองโคนอยู่ที่จังหวัดใดระหว่าง สมุทรสงครามหรือสมุทรสาคร ทราบคำตอบแล้วส่งไปรษณียบัตรมาตามที่อยู่นี้ ผู้โชคดี 5 ท่าน จะได้รับของรางวัลจากธัญพืชไร่ทิพย์ค่ะ
มาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา